กล้องวิดีโอวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน มุมนี้เป็นยังไงบ้างนะ <laughs> แต่จะมุมไหนฉันก็สวยไปหมดนั่นล่ะ ไฮ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่คลาสแต่งหน้าของ elysia ฉันรู้ว่าเดิมทีทุกคนก็น่ารักกันอยู่แล้วนะ แต่บางครั้งแต่งหน้าสักหน่อยก็ทำให้ดูดีขึ้นไปอีกนะ <sighs> ลงรองพื้นเรียบร้อย ต่อไปเรามาเขียนคิ้วกัน ต้องระวังด้วยนะ ฮะ ไม่เลวเลยนะเนี่ย ต่อไปก็อายแชโดว์ ทำแบบนี้ เป็นไงบ้าง ฉันดูสวยขึ้นมากเลยใช่ไหมล่ะ ฮะ แย่ล่ะ ใช้ลิปสติกผิดเบอร์ซะแล้วสิ แต่ว่า สีนี้ก็ยังดูเข้ากับฉันเหมือนกันนะ กะแล้วว่ายังไงฉันก็ยังดูสวยตลอดแล้วนะ <laughs> การแต่งหน้าของหญิงสาวผู้งดงามราวบุปผา elysia เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นไง ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ ได้เวลาแล้วเหรอเนี่ย งั้นเรามาเช็คกันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า แต่งหน้าเรียบร้อย หน้ามาเรียบร้อย แล้วก็รอยยิ้มก็เรียบร้อย ไฟโต elysia วันนี้ก็เป็นอีกวันที่สวยงามนะ ดูเหมือนว่าจะยังขาดอะไรไปนะ จริงสิ ถึงเวลานางเอกออกโรงทั้งทีแน่นอนว่า ต้องทำให้มันโรแมนติกหน่อยว่าไหมล่ะ